บอสเตควงทิศสมปองร่วมงานเมืองปันสุขเมืองไฉไลชุมชนเศรษฐกิจใหม่บนโลกออนไลน์ เมืองปันสุขและเมืองไฉไลซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่มีระบบจัดการออนไลน์แบบศูนย์บริการด้วยตนเอง Feels ค่ายมือถือน้องใหม่นำโดยคุณเริงฤดี ลักษณะหวดประธานบริษัท K4 Communication จำกัด จัดงานประกาศความยิ่งใหญ่เมืองปันสุขเมืองไฉไล Be the Leader Be the Futures เพื่อต่อยอดเป้าหมายในธุรกิจเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับคนไทย ด้วยการสร้างเมืองไฉไลที่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์ม พร้อมจะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกคนอีกทางหนึ่งอีกด้วย และอีกทั้งยังสามารถจัดจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆ จากบริษัทชั้นนำให้ชาวโลกได้รู้ถึงธุรกิจใหม่บนโลกออนไลน์ พร้อมกับดึงสมปองนครไทยสงฆ์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังมาร่วมสร้างสีสัน ทั้งร้องทั้งเต้นภายในงานอย่างสนุกสนาน
ค่ะ เมืองปันสุขนะคะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มออนไลน์ 100% นะคะที่เป็นตลาดออนไลน์สำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ โดยเราเนี่ยมี พันธมิตรนะคะก็คือเป็นสัญญาณโทรศัพท์ค่ายมือถือสายเลือดไทยชื่อว่า Feels นะคะที่ถือว่าเป็น backbone ในการทำการตลาดออนไลน์นะคะก็มาร่วมด้วยนะคะดังนั้นเราเป็นศูนย์บริการของสัญญาณ Feels ด้วยนะคะของค่าย Feels ค่ายมือถือสายเลือดไทยและยังเป็นตลาดออนไลน์สำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ที่ต้องการขายสินค้าออนไลน์ เอาสินค้ามาวางขายก็ได้หรือจะนำสินค้าของแพลตฟอร์มนะคะของพันธมิตรไปขายก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องลงทุนฟรีค่ะ
ครับครับก็เขินๆฮะไม่ได้ร้องนานนะครับก็จริงๆก็จะเข้าทางเรื่อง Feels มากเลยนะครับเพราะว่ากำลังจะมีออนไลน์กำลังจะมีผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็บนเวทีก็ได้คุยกันแล้วครับเพราะว่าเพจสมปองนครไทยสงฆ์เราก็จะเน้นตรงนี้ครับผมเพราะว่าเผื่อจะได้มีโอกาสลองมาใช้ Feels ด้วยน่าจะดีครับ ถ้ามีโอกาสครับผมเพราะว่าผมธุรกิจผมก็ใหม่ๆอยู่ฮะว่าช่องทางไหนที่จะเข้าถึงประชาชนได้อะไรได้ผมว่าแล้วยิ่งเป็นสัญชาติไทยด้วยของไทยด้วยอย่างเงี้ยก็ น่าลองน่าสนใจ น่ามีส่วนร่วมเพราะว่าเห็นว่ามีรายได้ด้วยใช่ไหมสำหรับคนที่เข้ามา
ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะคะอยู่ในฐานะศูนย์บริการของเรานะคะศูนย์บริการก็มีหน้าที่ให้บริการกับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้านะคะผู้ใช้งานดังนั้นใครที่เป็นศูนย์บริการก็จะมีรายได้นะคะถ้าในฐานะผู้บริโภคคุณก็ได้ทางเลือกใหม่ นะคะทางเลือกใหม่ แล้วก็ได้สนับสนุนธุรกิจของคนไทยค่ะ สัญญาณโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เราให้บริการบนโครงข่ายของบมจโทรคมนาคมแห่งชาติ ซึ่งเสาสัญญาณทั้งหมดนะคะ ที่เราใช้บริการอยู่ของสัญญาณ Feels ก็คือ NT ที่นี่แหละค่ะ เราเป็นคู่สัญญากับทาง NT ค่ะ ครอบคลุมทั่วประเทศที่มีเสาสัญญาณค่ะนะคะ ตาม โปรโมทของ NT เลยก็มีเสาสัญญาณมากกว่า 75,000 สถานี ซึ่งถือว่ามากที่สุดในปัจจุบัน ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เราบริษัทเราเปิดมา 5 ปีแล้ว เป็นครั้งแรกที่เราจัดเปิดธุรกิจนะคะ ที่เป็นสัญญาณของคนไทย และเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มใหม่ของคนไทยนะคะ ระบบของ Feels เป็นออนไลน์ 100%ค่ะ ตั้งแต่การลงทะเบียนเติมเงินนะคะ ซื้อโปรโมชั่นต่างๆ เป็นออนไลน์ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เมืองปันสุขนะคะ เป็นเมืองแห่งโอกาส เมืองเสมือนที่ทุกคนสามารถมาสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ได้กับเราค่ะ
ครับแล้วก็เห็นว่าจะไปตามสังคมนะก็เมืองปันสุขด้วยเมืองไฉไลด้วยที่ว่า
ใช่ค่ะ
ควบคู่กันไปผมชอบตรงนี้ที่ว่า
ค่ะ
ก็เหมือนที่พูดบนเวทีว่ารวยแล้วได้ช่วยคน
ค่ะ
นะได้ปันสุขได้ปันรายได้ให้กับคนไทยด้วยตรงนี้
ค่ะ
น่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งของเรา CSR ก็คือมีมูลนิธิซิมปันบุญนะคะของพวกเรา แล้วตัวแทนทั้งหมดในประเทศไทยนะคะ ท่านสามารถร่วมกลุ่มเครดิตยูเนียนครอบครัวเมืองปันสุขได้นะคะ โดยการเก็บออมและมีสวัสดิการนะคะ มีสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของเราเองด้วยนะคะ ดังนั้นอยู่กับเราท่านมีอาชีพ ท่านมีงาน ท่านมีอนาคต แล้วก็ท่านอยู่กับเราไปยาวๆค่ะ